ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เอจะมาทำ อ่า ส้ม ส้ม ส้มดอง เอ่อ ต้นหอมค่ะ เอ่อ สับสนค่ะ หลายภาษาสับสนค่ะ ก็อย่างอื่นก็ อีกมากวิดีโอ เอ่อ อย่างอื่นก็เนี่ยค่ะ ไปซื้อมา ประมาณสักห้ากรัมมานะคะ ที่ฮอลแลนด์เนี่ย บาง บางร้านก็จะมี ถ้าเข้าลิเดิล ก็ผักนี่ก็จะถูกหน่อย ก็เลยไปซื้อที่ลิเดิลมา ตัวนี้ก็ประมาณ หกสิบเก้าเซน หกสิบเก้าเซน ก็ประมาณ ราวๆยี่สิบกว่าบาทนะคะ ตีค่าเงินไทยแล้วแต่ค่าเงินไทยอะค่ะ หนึ่งยูโรสี่สิบบาท ก็ประมาณยี่สิบกว่าบาท ตอนนี้หนึ่งยูโรสามสิบเก้าบาท ก็ ลดหย่อนกันตาม จำนวนเงินบาทค่ะ ก็ทำนี้ค่ะ ก็ทำให้ เสร็จ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ก็แล้วก็ ได้แล้วค่ะ นี่ก็ ตัดเลยค่ะ ล้างก่อน ล้างก่อนก็ได้ เพิ่งไปตลาดมา เห็นไหมคะ เห็นไหม จะรกนิดนึง บ้านจะรกหน่อยนะเพิ่งไปตลาดมา ล้างก่อน ใส่เลยค่ะ ก็ บางคนเนี่ยเขาจะเอาไปผึ่งแดดก่อนนะคะ แต่ที่นี่มันไม่ไม่ค่อยมีแดดก็เลยว่าไม่ต้องผึ่งแดดก็ได้ค่ะ ถ้าอยู่บ้านเราเขาจะผึ่งแดดก่อนใช่ไหมคะ แต่ที่นี่มันไม่ค่อย มันไม่มีแดดก็ไม่ต้องผึ่ง ก็ เนี่ยค่ะ ตัดไปเลยค่ะ ครึ่งหนึ่งชอบทานยาวก็จะตัดยาว ถ้าใครไม่ชอบทานยาวก็ตัดสั้นๆก็ได้นะคะ บอกว่าชอบทานผักยาวๆ จะได้แฟนอยู่ไกล แต่อันนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะใช่หรือเปล่า <laughs> เนี่ยค่ะตัดออกอย่างนี้เลยค่ะ ถ้าใครชอบยาว ใครชอบสั้นก็ตัดสั้นค่ะ มาร์ควิดีโอติด นี่ตัดอย่างนี้เลย Bird clean เนี่ย ไม่หยิบองุ่นไปขายแล้วไม่ได้ร้าน ที่ที่เมืองนอกเนี่ยเขาก็จะใส่พวกสารเคมีเหมือนบ้านเราอะไรค่ะบางบางบางผักบางผักบางเจ้าอ่ะ เขาเขาก็ปลูกแบบว่าไร้สารพิษแต่ก็จะแพงหน่อยผักบางเจ้าเขาก็จะปลูกแบบว่า เอ่อใส่ฉีดสารเคมีเหมือนบ้านเราค่ะแต่ว่าก็จะ ราคาก็จะต่างกันประมาณหนึ่งยูโรสองยูโรอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วแต่ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่ใส่ไปเลยนะคะเนี่ยเอจะใส่ ใส่ เห็นไหมคะ ใส่ อ่า ใส่ไปเลยค่ะใส่ตอนแรกๆใส่ขยำไม่เป็นไรค่ะใส่ ยิ่งเกลือยิ่งใส่เยอะยิ่งยิ่งยุบเร็วค่ะ ถ้าหน้าหนาวเนี่ย ผักก็จะแพงหน่อยนะคะ แต่ว่าถ้าหน้าร้อนเนี่ย ผักก็จะถูกขึ้นมา ถ้าใครไม่อยากแสบลูกตานะคะเนี่ยเอาเทียนมาจุด เนี่ยเอาเทียนมาจุดแล้วก็ จะไม่แสบลูกตาเพราะแสงแสงไฟจากเทียนมันช่วย ช่วยให้เราไม่แสบลูกตานะคะ อันนี้เอเคยทำแล้ว ตอนที่ปอกปอกหัวหอมเนี่ยใช้ได้จริงๆนะคะ นะคะยำเข้าไป ยำไปเลยค่ะยำจนกว่าน้ำเขียวๆจะออก อย่างนี้ไปเลยค่ะ แต่ว่าเรา เจ้าโจดแต่ว่าเรา แสบมากเลยค่ะ แสบลูก พอดีรีบก็เลยไม่ได้จุดเทียน นะคะเริ่มแล้วค่ะเห็นไหมคะ เริ่ม แต่ว่าถ้าใคร ไม่ชอบเอา ความหืนของกระเทียมออกเยอะก็ไม่ต้อง ก็ไม่ต้องคั้นน้ำออกเยอะก็ได้คั้นสัก รอบสองรอบอะค่ะแต่บางคนเขาคั้นสามรอบแต่เอของเอเอจะคั้น คั้นสัก สองรอบพอแล้วค่ะกำลังดีค่ะ ออกแล้วค่ะเนี่ยเมืองก็ออกแล้ว น้ำก็ออกแล้วแต่แสบตามากนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่นี่เยอะๆเลยค่ะ ใส่เกลือก็ใส่เกลือเยอะ ต้องใช้แรงเยอะ เพราะถ้าใส่เกลือน้อยเราจะใช้แรงเยอะเพราะเกลือมันทำให้ผัก ผักซอฟลงค่ะ ทำอย่างนี้นะคะทำไปเลยค่ะสักสองสามรอบแล้วแต่ ใครชอบเหนื่อยมากก็ ทำ สองรอบรอบเดียวโอเค วันนี้ ดูรายการอยู่เมืองนอกเราก็ไม่รู้ว่าช่องไหน เอ่อ ถ่ายทอดไม่ได้ดูด้วยค่ะไม่ได้สนใจทีวีเท่าไหร่ ไม่ได้เปิดดูถามแฟนแฟนเขาบอกว่าที่รักเธอก็ลองกดดูสิ เชียร์น้องเมย์ค่ะน้องเมย์ได้แชมป์สิงคโปร์วันนี้ เชียร์ เชียร์บนที่นอนอยู่คนเดียวใน YouTube <laughs> แต่ว่า กว่าเขาจะเอามาลง แบดมินตันเฟย์ค่ะแบดมินตันเฟย์ค่ะ กว่าเขาจะเอามาลง YouTube ได้ก็คือต้อง แข่งเสร็จก่อนแต่ก็ประมาณ สองสาม ชั่วโมงก็ได้ดูค่ะ แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้ดู เราก็ไม่ค่อยรู้ เราก็ไม่ได้ค่อยได้สนใจในโทรในทีวีที่นี่ เนี่ยค่ะ เนี่ยน้ำมันยืดยืดแล้วนะ เนี่ย ผักก็เริ่มสลบแล้ว อ่ะทีนี้ล้างออกค่ะ ก็ใส่ในอ่างเนี่ยแหละค่ะบางคนไม่มีอุปกรณ์อะไรก็ ต้องอะไรมากมายเรามีอะไรเราก็ดัดแปลงไปค่ะไม่ต้องทำ อะไรมากมายแต่ขอบอกแสบตามากเลยพี่น้อง จะล้างมือก่อนนะคะพอดีนึ่งข้าวเหนียวไว้ด้วย เดี๋ยวก็จะล้างผักไปในตัวด้วย ล้างผักไปในตัว นะคะ ก็ เดี๋ยวพักแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมาต่อ